กะทิ กะทิเอ้ย กะทิ กะทิจ๋า อะไรล่ะ อะไรล่ะ ฮะ อะไร ใครกัด ใครกัด ใครกัดผ้าห่ม ใคร กัดอีกแล้ว ยายยังไม่ได้เย็บเลยของเก่าอะ หนูเป็นอะไรบอกยายสิ ฮะ ไม่ต้องเมิน ไม่ต้องเมิน นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่ง นั่ง ขอโทษก่อน ขอโทษ ขอโทษยายที่ไม่ได้ตั้งใจ เร็วๆ ขอโทษยายก่อนเร็วๆ ขอโทษ ที่ไม่ทำอีกแล้ว เนี่ย ทำกิน ทำกิน เล่นอย่างนั้นแหละ จะกินหรือจะเล่น ฮะ จะกินหรือจะเล่น ขอโทษก่อน ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไปเลย ไปเลย ไปเอาพี่หมีมา พี่หมีอะ เอาพี่หมีมา เอาพี่หมีมาเร็วๆ ให้ตั้งแต่เช้าแล้วเล่นอยู่เนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย 10 โมงแล้วเล่นนะเนี่ย อ่ะ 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 คาบมาเล่น อ่ะ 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 คาบมาเล่น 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 ก็กินดีๆ สิลูก ฮะ กินดีๆ กินดีๆ เลย เร็วๆ ยังไม่ได้เย็บผ้าห่มเลยอะ ผ้าห่มอะ ฮะ มีกี่ผืนก็กัด มันเป็นยังไง ไปเอาพี่หมีมากัดไป ไม่ต้องมาเอียงคอเลย ไป เอาพี่หมีมากัดเร็วๆ กระจาย กระจาย พี่หมีอะ พี่หมี เร็วๆ ไปหยิบพี่หมีมา พี่หมีอะ พี่หมี พี่หมีอะ พี่หมี เออ กัดพี่หมีเลย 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 กินเล่นอยู่นั่นแหละ ชอบเล่น มันเป็นยังไงละเล่นน่ะฮะ มันเป็นยังไง หือ มันเป็นยังไงเล่นน่ะ เป็นยังไง เล่นทำไมล่ะ หือ หนูจะเล่นทำไม อ่ะ กินเร็วๆ กินเร็วๆ อย่าเล่น อย่าเล่น เร็ว กะทิ ทิเอ้ย ทิ แน่ จะเกาทำไมล่ะ กะทิ แล้วหนูจะเกาทำไมอะ ฮะ ไม่ต้องมา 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 ไม่ต้องมาดมเลย ไปเลย ไปเร็วๆ ไปเอาพี่หมีมา ไปเอาพี่หมีมาเร็วๆ พี่หมีอะ เร็วๆ ไม่ต้องมาดมนะ กะทิ ไปเอาพี่หมีมา ไปเอาพี่หมีเร็วๆ นู่นๆๆๆ พี่หมีอะ พี่หมี ไปเอาพี่หมีเร็วๆ เร็วๆ ไปเอาพี่หมีเร็วๆ แน่ กระจาย ไม่ต้องมาดมยายเลย ยัง ยัง โอ้ ยังไม่ได้เช็ดขี้ตาเลย เร็วๆ ไปเอาผ้าเช็ดขี้ตามาเร็วๆ เร็ว เร็ว ไปเอาผ้าเช็ดขี้ตามาเร็วๆ เร็วๆ ไปเร็วๆ เอาผ้าเช็ดขี้ตามา ไปเอาพี่หมีมาก่อนเร็วๆ เอาพี่หมีมา เร็วๆ ไปเอาพี่หมีมา แน่ แน่ ไปเอาพี่หมีมาก่อน พี่หมีอะ พี่หมี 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 น่ะ กินกินเล่นๆ อยู่นั่นน่ะ หนูจะเล่นทำไมอะ เอาพี่หมีมาเร็วๆ พี่หมีอะ พี่หมีมาให้ยายเลย พี่หมี กะทิ เที่ย เป็นอะไรล่ะ เพิ่งจะอาบน้ำ คันยิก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 เลย เพิ่งจะอาบน้ำเนี่ย ฮะ ใครกัดผ้าห่ม ไม่ต้องมาเลย ขอโทษก่อน ไปขอโทษยายก่อน ขอโทษยายก่อน เร็วๆ ไปขอโทษยายก่อนเร็วๆ กะทิ ไปเร็วๆ เร็ว นั่งขอโทษก่อน ขอโทษ ขอโทษ เล่นอยู่นั่นแหละ จะ 10 โมงแล้วยังกินไม่เสร็จเลยเนี่ย ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ฮะ ว่าไง กินกินเล่นๆ อยู่นั่นแหละ อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ เล่นอยู่เนี่ยครึ่งวันแล้ว จะครึ่งวันแล้วยังกินไม่เสร็จอีก